สาธุชนคนใจบุญมาร่วมกันทางด้านทอดผ้าป่า
จะมีพิธีทอดพระป่าถวายพระป่า
สามโมงตะกร้อครับชิงแชมป์ หกโมงเย็นกระตั้วแทงเสือ
โอ้โหมีการแสดงโชว์กระตั้วแทงเสือ
ครับผม
อ่ะ
ตาสิที่ไม่อยากรู้ไม่อยากเหยียบหัว กลัวตก
โอ้โห ขอบคุณครับ ด้านหลังค้ำให้อยู่ครับ โอ้โหสุดยอดมากครับตบมือสนั่นหวั่นไหวเลย
โอ้โห
นะตัวนี้ลงก็พ้น
แม่
โอ้ย ใจยังสู้อยู่โอ้โห ลูกใจแม่